สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ ลงลิ้นยังไง หรือการเลีย ยังไงให้ผู้หญิงติดนะฮะ ก็คือ มันต้องมีลีลาหน่อยนะ มันต้องมีการดูด การลง การใส่สว่านเข้าไป การป้ายสีเข้าไปเนาะ ให้ผู้หญิงเขามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้รังเกียจเขา เรามีความรู้สึก อยากดูดดื่ม อยากชอบอะไรตรงนั้นของเขา เขาก็จะเต็มที่กับเรา นะ อี พี หนึ่ง อี พี แรกเลย จะลองทำคลิปออกมา สนใจไม่สนใจ ถ้าใครชอบก็ลองดูกัน ครับผม หนึ่งก็คือ เรา ลองจูบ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 ต้นขากันดูก่อน แล้วผู้หญิงเขาจะ มีการตอบสนองกับเราไหม มีการกดหัวเราลงไปไหม มีการที่จะให้เราลงไปเน้นตรงนั้นของเขาไหม แล้วพอเรา ไปถึงตรงเนินของเขา เราลองจูบเบาๆของเขาสักทีหนึ่ง เขาก็จะสะดุ้งขึ้นมา ตื่นตาตื่นใจขึ้นมา เฮ้ย เสร็จมาถึงแล้วเหรอ แล้ว เราก็ ไปถึง อ่า ตรง ที่จะต้อง ถึงขั้นตอนที่สองก็คือการ ทาสี ลากลิ้นขึ้นไปจากล่างขึ้นมาบน ลากขึ้นมาเลย เอาคราวนี้เขาสะดุ้งแน่ ลากให้มาถึงเม็ดเลยนะ พอมาถึงเม็ดก็ ดุนดุนสักหน่อย ดุนดุนเม็ดสักหน่อย ก็ฟินแล้ว เขารู้สึกฟิน และให้มีเสียงจวบจ้าบจวบจ้าบที่เม็ดสักหน่อย เขาจะรู้สึกว่า เราเนี่ยไม่ได้รังเกียจเขาเลย จวบจ้าบ มีการกินน้ำเข้าไป เขาจะรู้สึกว่าเขาจะได้เต็มที่กับเรา มีเซ็กกันได้สมบูรณ์แบบ ลองดูนะ ทริคนี้นี่สุดยอด ผู้หญิงติดนะครับ ลองดูนะ ชอบ